ครับมะละกอที่เราเก็บพันธุ์กันนะครับ ลูกจะยาวนะครับ ลูกแน่นเนื้อแน่นนะครับ เหมาะสำหรับทำส้มตำมากนะครับ เนื้อจะกรอบนะครับ อร่อยนะครับ เราเก็บพันธุ์กันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นต้นกระเทยนะครับ ลูกจะยาวๆแบบนี้เลย ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการเก็บเมล็ดมะละกอกันนะครับ เริ่มแรกก็หามะละกอพันธุ์ดี ก็เลือกลูกที่มันสุกๆหน่อยแล้วกันนะครับทำการผ่าเลย ตรงนี้สุกฉ่ำมากนะครับ ก็อะไรก็พันเลยนะครับ นี่นะครับฉ่ำๆเลยทำการเก็บเมล็ดออกมานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำการแยกเมล็ดนะครับ เอาสีดำกับสีเทาออกจากกันนะครับ หลังจากคัดเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาล้างเคราตินตัวเคลือบเมล็ดออกอีกทีหนึ่งคือ การใช้กระมังใส่น้ำแล้วก็ขัดด้วยมุ้งเขียวหรือว่าไนลอนเขียวนะครับ ตัวนี้คือสารกันงอกของเขานะครับก็เมือกที่มันเคลือบเมล็ดอยู่นี่นะครับ คือเคราตินที่กันงอกของเขานะครับ การที่เราล้างจะช่วยให้เขางอกได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเคลือบออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นนำไปล้างอีกน้ำหนึ่งแล้วก็ เอาไปตากนะครับ ตากลมไว้ผึ่งลมไว้ สักสองสามวัน อีกขั้นตอนนะครับที่จะลืมไม่ได้คือคัดเมล็ดที่ลอยออกนะครับ ให้เลือกแต่เมล็ดที่จมเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเติมน้ำอีกนะครับ เราไม่เน้นปริมาณนะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับ ก็ยังเหลือที่ลอยอยู่บ้างอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเทตัวที่ลอยให้หมดนะครับ ก็เลือกเมล็ดที่จมนะครับ ทำการกรองแล้วก็ไปตากผึ่งลมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่กระชอนตากผึ่งลมไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้โดนแดด ได้สักสองสามวันก็นำไปเพาะนะครับ ครับพอตากลมครบสามวันแล้ว <coughs> ก็ก่อนจะนำไปเพาะก็ เอาไปแช่น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นผสมกับน้ำธรรมดาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืน อันนี้คือแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ สองชุดนี่คือคนละพันกันนะครับ จากนั้นเราก็กรองกรองน้ำออกแล้วก็เอาไปเพาะต่อได้เลยนะครับ